เราก็มีของแจก
สวัสดีครับ
ผู้โดยสารเราก็แจกทองแจก
นี้เราก็มาถึงวัดเขาสุกิม
บัตรสะสมนะครับ เราไม่ขายอะไรเป็นทองแล้วตอนนี้เรามาแจกกันทุกคนเลยที่มา
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นบันไดมานะครับ ได้
สิงห์บุรีราชบุรี
ครึ่งหนึ่ง
เข้าป่าชุดนี้ก็จากโรงพยาบาล
มีกระเช้าแต่เราไม่ขึ้นนะจ๊ะ
มีกระเช้า
เขาสุกิมเนี่ยครับ
แต่เราโชว์สปิริต
สร้างห้องน้ำให้คนพิการ
ไม่ขึ้นนะครับ
แล้วก็สร้าง
จะเดินขึ้น
ซื้อวัด ซื้อพันนะครับรักษาผู้ด้อยโอกาส
<laughs> ข้างหน้าหนทางอีก
เชิญนะครับเชิญนะเรามาวันนี้แล้วนะครับ
เพิ่งได้ครึ่งเดียว
อย่าลืมนะไปร่วมด้วยช่วยกันนะจะทำสิ่งใดก็
เดี๋ยว มาลองดูบรรยากาศของคนที่ขึ้นไปแล้ว
แล้วแต่ จะทำบุญ
แล้วเขาเดินลงมาสีหน้า
อะไรก็แล้วแต่ นะครับ วัดเขาสุกิม
ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึก
ไม่ได้กำหนดว่าเราจะทำบุญเท่าไหร่นะครับ
หอบ นิดนิด
อ้าวโชเฟอร์มาอีกหนึ่งคัน
เป็นไงเป็นไง
น่ารักจริงๆเลย 107
ก็ยังไม่เหนื่อยเลยสักนิดค่ะ
จำได้ว่ามากี่เที่ยวแล้วเนี่ย10 เที่ยวแล้วโอ้โห น่าชื่นใจจริงๆเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยววันที่14ต้องพามาอีกวันที่14นี่นะผมบอกได้เลยว่าโชเฟอร์ทุกคันรถจะได้รับของที่ระลึกจากงานทีเดียวเลยนะ
เดี๋ยวดู